ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างสดใสนะครับผม ร้านมีที่ฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับผม นี้ก็แนะนำ การเรียนซ่อมตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์บ้านนะครับผม ตามนี้นะครับ ผมก็จะมีรับซ่อมซื้อขายแอร์ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดครับผม ร้านซ่อมก็มีครับ เครื่องมือซ่อมครับเครื่องเชื่อม ครับผม สำหรับ การซ่อมตู้เย็นก็ไม่ยากครับผมเครื่องซักผ้าตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่นครับผม นี่ผมก็ซ่อมครับผม แนะนำร้านซ่อมครับ เอ่อซ่อมด้วยขายด้วยนะครับผม ก็มีร้าน ช่างสดใสครับผม รับซ่อมแอร์บ้านตู้เย็นตู้แช่เครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำอุ่นทีวี เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ผมร้านที่ฝางเชียงใหม่ เครื่องซักผ้าก็ซ่อมไม่ยากครับผมก็มี timer สองตัว มอเตอร์สองตัวครับผม สำหรับตู้เย็นผมก็สอนซ่อมครับผม ตู้เย็นก็ไม่มีเลยครับ ซ่อมนี้ซ่อมช่องฟิตรั่วครับผมเชื่อมช่องฟิตใหม่ เติมน้ำยาครับ แค่นี้ครับค่าซ่อมก็พันสองร้อยบาทครับผม สำหรับตู้เย็นครับ น้ำอุ่นแบบแก๊สแบบไฟฟ้าก็สอนซ่อมครับผม เครื่องเชื่อมครับผม เครื่องมือในการซ่อมครับ ครับผมเครื่องมือก็ เครื่องมือในการซ่อมตู้เย็นก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นบาทครับผม หากินได้ตลอดครับผม ก็มีน้ำยา เครื่องเชื่อมนี่สี่พันห้าถังน้ำยาก็ถังละสองพัน มิเตอร์ชุดครีม บันไดแอร์ตัวหนึ่งไม่ติดไปล้างแอร์ครับผมแค่นี้ครับ เครื่องซักผ้าตู้เย็น สำหรับ ตู้เย็นใหญ่ก็รับซ่อมครับผม นี่ก็ขายครับสองพัน ครับผมสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ ซ่อมเครื่องซักผ้าฝาบนฝาหน้า สองถังครับผมสองถัง อัตโนมัติฝาบนอัตโนมัติฝาหน้าค่าเรียนซ่อม เครื่องซักผ้าก็ สองพันห้าร้อย บาทครับผมเป็นเป็น ซ่อมเครื่องซักผ้าก็อยู่ประมาณสักสองวันครับผมเป็น ตู้เย็นก็อยู่ประมาณสองวันครับเป็น ซ่อมตู้เย็นครับ เรียนเรียนเป็นสองอย่างนี้คือหากินได้ตลอดชีพครับสามารถไปเปิดร้านได้เลย ค่าเรียนสองวิชาคิดแค่ ห้าพัน บาทครับผม เดินทางมาเรียนได้ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับผม เป็นรับประกันว่า เป็นแน่นอนสำหรับพื้นฐานทางไฟฟ้าก็มี ขอแค่ต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ ติด แค่นั้นครับพื้นฐาน ที่เหลือผมจะสอนให้เองครับผม รับประกันเป็นแน่นอน ถ้าไม่เป็นเรามี Facebook Support หรือว่าโทรมาถามผมได้ครับผมตลอด โทรถามเรายกเว้นกลางคืนครับห้ามโทรมา <laughs> สำหรับใครที่สนใจเรียนก็สนใจในวิชาชีพครับผม เรียนแบบเรียนงานจริงซ่อมจริง สมมติตู้เย็นก็เชื่อมช่องฟิตได้ เครื่องซักผ้าก็ ซ่อมได้หมดทุกอาการครับผม ลองลองลองคิดดูครับผม ถ้าใครสนใจก็มาเรียนผมได้ ใครสนใจว่ามีหรือว่ารู้จักเพื่อนๆคนไหนที่ว่างการว่างงานอยากมีอาชีพ หรือว่าทำงานประจำอยู่ อยากจะ ออกจากงานประจำมาเปิดร้านเอง ก็ได้ครับผม ผมก็เคยทำงานประจำมาแปดปีผมก็ออกมาทำของตัวเอง ก็รายได้ก็ดีขึ้นครับ อิสระดีขึ้นแน่นอนครับผม เงิน ห้าพัน บาทกับลองเสียเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม มาเรียนกับผม เป็นแน่นอนครับผม ถ้าใครเพื่อนๆสนใจก็หรือว่าอยากแนะนำเพื่อนก็ช่วยแชร์ ได้ครับ ขอบคุณครับผม